สวัสดีครับ ผมปกรณ์ชล ศุกระมงคลครับ ในวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ อี พี ห้า ครับ อี พี ห้า วันนี้นะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับ จะพูดถึงประกันสุขภาพเด็กครับ แต่ว่าประกันสุขภาพเด็กที่ผมพูดถึงเนี่ย ผมจะพูดถึงสัญญาเพิ่มเติม สอง ตัวในประกันสุขภาพเด็กตัวนี้ นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นประกันสัญญาเพิ่มเติมประกันสุขภาพนะครับ ตัวที่สองครับจะเป็นสัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองผู้ชำระเบี้ยประกัน เรามีประกันเด็ก นะครับ แผนเริ่มต้นปลดล็อกค่าห้อง ห้าพัน บาทครับ โดยค่าห้อง ห้าพัน บาทเนี่ยนะครับ ก็จะมี ค่าห้อง ไอ ซี ยู ให้ด้วยนะครับ ให้อีกวันละหมื่นครับ นอกจากนั้นจะมีค่ารักษา สี่หมื่นสองพัน บาทต่อการป่วย หนึ่งโรคครับ และมีค่าผ่าตัดให้ด้วย หนึ่งแสน บาท เรามีค่าหมอประจำวัน ซึ่งจะผูกกับค่าห้องนะครับ ค่าหมอประจำวันนะฮะ เราจะมีให้วันละ หนึ่งพัน บาท นะครับ ที่โตเกียวมารีนเรานะครับ เรามีค่าหมอเฉพาะทางให้ด้วยนะครับ เราให้วันละ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ นอกจากนั้นเรามีอุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับ ที่เป็น โอ พี ดี หรือผู้ป่วยนอกให้ครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งจะใช้กี่ครั้งก็ได้ นะครับสำหรับอุบัติเหตุครับ รวมค่ารักษาทั้งหมดนะครับสำหรับแผนค่าห้อง ห้าพัน นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น กว่าบาทเลยครับ สัญญาเพิ่มเติมตัวที่สองนะครับ ก็คือสัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองผู้ชำระเบี้ยประกันครับ การทำงานของสัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองผู้ชำระเบี้ยประกันตัวนี้นะครับ ก็คือจะดูแล ส่งเบี้ยประกันต่อ นะครับ ในกรณีที่ผู้ชำระเบี้ยประกันเนี่ย เสียชีวิตหรือทุพพลภาพ นะครับ โดยบริษัทโตเกียวมารีนเรานะครับ จะส่งเบี้ยประกันให้น้องทั้งประกันหลัก ที่เป็นประกันชีวิตและประกันสุขภาพ นะครับ ให้น้องไปตลอดเลยครับ จนน้องอายุ ยี่สิบห้า ปีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่สนใจประกันสุขภาพเด็ก นะครับ ดีๆ จากโตเกียวมารีนของเรา ท่านสามารถติดต่อผมได้โดยตรง นะครับ หรือติดต่อตัวแทน ของโตเกียวมารีนเราได้ทุกท่าน ตัวแทนของเราทุกท่านพร้อมยินดีที่จะให้บริการทุกท่าน สำหรับ อี พี ห้า ในครั้งนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ